บ้า มีผ้าคลุมด้วยนะครับ ยังอลัง เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิว เอรูเรโดนะครับ ก็ได้จากกิจกรรมเติม 300 บาท 600 เพชรนะครับ จัดไปรับมาเลยดีกว่านะครับ มาดูนิสัยอะไร นี่นะฮะ ก็เป็นท่าต่อสู้พลังจิตนะครับ เป็นตัวผู้นะฮะ โอเค ไปดู คุณสมบัตินั่นแหละนิสัยก่อนนะครับ นี่ ปั๊บ ได้นิสัยล่าเริงนะครับ ลบสเปค บวก speed เอรูเรโดนะฮะ เป็นสาย Attack นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำร่าง Mega กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ให้มันพลังเยอะขึ้นกว่านี้นิดนึงนะ เอาเป็นอันนี้ละกันนะครับ ผ้าโพกหัว ล็อก นี่ยังไม่ต้องล็อกก็ได้ เดี๋ยวผมเอาไปถ่ายเลเวลนะครับ ก็ อันนี้ขาดค่าความสนิทนะฮะ อันนี้ แลกแฟตต้อง Mega ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอแลก ขอถ่ายโอนเลยนะครับ เอาเป็น ไคริวแล้วกันนะครับ เพราะไคริวไม่ได้ใช้นะฮะ เดี๋ยวไปบวกค่าความสัมพันธ์ใหม่ นะ ปั๊บ กด เลือกเอรูเรโดของเราอยู่ไหนวะ นี่นะครับ อันแรกนะฮะ เราก็จะได้บวก 20 เลเวล 79 เลย กดเลยนะครับ ถ่ายทอดเสีย 200 เพชร ปั๊บ มาแล้ว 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 ว้าว นี่นะครับ เอาพลังบวก 170,000 ตอนนี้พลังของเขา 300,000 กว่าแล้วนะครับ เราก็มาทำดีกว่านะฮะ คุณสมบัติที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็น speed up นะครับ ใช่ไหม <laughs> ก็อยู่ที่คนเลือกใช้นะ หรือจะใช้ฮิตก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกใช้ speed up โอ้ยไม่ม่วงไม่มาเลย ยังไงเนี่ย อย่า อันนี้ใบระดับสูงนะเนี่ย โอเคก็ นิ่งสนิท นิ่งสนิท ยังไง ยังไงดี เอายังไงดี speed up ขั้นแรก บ้าไปแล้ว สีม่วงไม่ออกด้วยนะฮะ สีฟ้ามาก็ได้ โอเค ขอ speed up นะครับ เดี๋ยวเราจะไป รีวิว skill กันต่อ อันนี้เป็น skill ควบคุมเราไม่ได้ใช้นะครับ อาจจะ นั่นแหละ เราไม่ได้ใช้นะครับ มันไม่ค่อยโอเคนะฮะ ผมจะใช้ speed up หรือฮิต นะครับ ถ้าได้อันไหนผมเอาอันนั้นละกัน แต่ถ้ามันไม่ได้เอาสีฟ้าก่อนนะครับ speed up เอามาลองก่อน มันก็เกินไป สีเขียวออกอย่างเดียวเลยนะ อะไรจะดวงไม่ดีขนาดนั้น เต็มที่เลย <laughs> อะไรนี่อ่ะ ยังหยาบ กดไปอีกสักนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวว่ากัน โอเค เดี๋ยวเราไปทำ skill กันก่อนดีกว่านะฮะ โอเค ก็ตอนนี้ 72 แล้วนะครับ เราก็กลายร่าง Mega กันดีกว่านะครับ สำหรับเอรูเรโด ร่าง Mega ไป บ้า มีผ้าคลุมด้วยนะครับ ยังอลัง เราก็ไปแฟดต่อนะฮะ ลากแสงกันเลย สีอะไรเอ่ย นี่จากหัวเขียวกลายเป็นหัวฟ้าเลยนะครับ ดูดีขึ้นมาทันที <laughs> ตัวสัมพันธ์ใช้เป็นตัวสะกดจิตนะครับ แล้วก็โกด หรือเก่งก้านั่นเอง โกดต้องบวก 20 เลยเหรอ แล้วก็มิวทูเอ้ยไม่ใช่มิวธรรมดานะครับ แต่ใช้เป็นค่าความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราค่อยไปทำนะฮะ โอเค ประมาณนี้เนาะให้ดู นะครับ skill ผมอัพเลยแล้วกันนะครับ มารีวิว skill ดีกว่านะครับ skill ulti ของเขาเป็นท่าต่อสู้นะครับ สร้างความเสียหายแบบเดียว พลังโจมตี 140 นะครับ skill ที่ 2 เป็น skill พลังจิตนะฮะ ก็ จะทำให้ศัตรูไม่สามารถรักษาได้นะครับ รักษาตัวเองติดสถานะไม่ฟื้นฟูนั่นเอง มีผล 3 รอบโจมตีแบบเดียวนะครับ พลังโจมตีแบบ <laughs> พลังโจมตี 70 โอเค สร้างความเสียหายธาตุแมลงนะครับสำหรับ skill ที่ 3 ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตี 70 ไม่สามารถรักษาตัวเองได้เหมือนกันนะครับ โอเค skill ที่ 4 นะครับ สร้างความเสียหายธาตุต่อสู้ ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตี 75 นะครับ ประมาณนั้นละกัน ส่วน skill ตั้งรับนะครับ เพิ่ม Attack ของตนเอง ตามเลเวลเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัพเลเวลของเขาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ไม่หน่อยแล้วกดไป10เลย <laughs> โอเคเรามาใส่ประดับให้เขานะครับ เป็นเซตไทเทเนียมนะฮะ แต่ผมไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีรองเท้านั่นเองนะฮะ เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ดูดีขึ้นมาละ กด status หน่อยแล้วกันนะ จะติดไหมอ่ะ ต้องมาดิ ขอ speed ก็ได้นะครับ หรือ attack ก็ได้ 600 เมตรเนี่ยผมว่ามันต้องมาสักอันแหละ เอามาเลือดนะฮะ กดล้างไปเลย พอเลือด เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเฮ้ย speed มา เอาไงอ่ะ ทำลายจำกัดไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค speed 4,000 เลยอะ เอามาทำ skill 8 ช่องนะครับ ให้ใช้ skill ในพวกเลเวล 1 เปิดไปก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็เลเวล 2 โหลด หรือเลเวลนั่นแหละเลเวล 2 เลเวล 1 เลเวล 2 นะครับ เปิดไปก่อน ดีที่สุดนะฮะ จะได้ประหยัด ไม่เปลืองด้วย ผมใส่รัวๆอะไรกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเลือก skill ที่หลัง ว่ามันจะออกมาแบบไหนนะฮะ ในที่นี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาเลือก skill นะครับ ตอนนี้กดไปก่อน ให้มันครบ 8 ช่อง นะ เพราะเอรูเรโดเรา จะเล่นสาย cri damage อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็พยายามอย่าใส่ skill ซ้ำกันนะฮะ มีอันไหนก่อนก็ใส่อันนั้นไปก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ 7 ช่องแล้วนะครับ เหลือแค่ช่องเดียวเท่านั้น มาให้หน่อยเถอะ มาหน่อย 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 ปั๊บปั๊บปั๊บ เหมือนวิ่งไปเนี่ย เหมือนมันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วนะครับ 8 ช่อง เราก็ใส่ skill level 4 นะฮะ ของเราแล้วก็ล็อกนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่มือเลเวล 4 นะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็กดล็อกเลย เอามานี้แล้วกัน แต่จริงๆจะใส่อีกอันเลยก็ได้นะครับ จะใส่เป็นคิก็ได้นะ ผมใส่คิเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ล็อกเลย ผมรีบนะ <laughs> โอเค เรามาถึงใส่ skill อย่างอื่นนะครับ เราจะใส่แบบไหนกันดี ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เลเวล 2 นะครับ ก็ใส่ให้มันทับเลเวล 1 ไปก่อน อย่างอันนี้นะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันมี อันนี้มันไม่มีนะครับ ก็พยายามอย่าให้มัน ยังไงอะ อย่าให้ทับ ให้มันทับ ให้มันเป็น skill ที่ไม่มีดีกว่าโอเค อย่างนี้นะฮะ อันนี้โดนลบนะครับ ลดสเปคโดนลบก็ใส่นี้ไป อันนี้ถ้าเราอยากได้ speed เพิ่มเราก็ใส่ speed level 3นะครับ อันนี้เข้าไป ป้องกันสเปคไม่มี มีแล้วนี่หว่า นี่นะครับ ก็ป้องกัน defense ยังไม่มีใส่ไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะเคลียร์2อันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ โดยถ้าคิดว่าอันนี้เราเยอะนะ skill พวกเลเวล3เราเยอะเราก็ใส่ไปก่อนนะครับ ผมใส่เลือดเลเวล3นะครับ มันไปทับลด damage สเปคใช่ป่ะ ลด damage สเปคผมมีอยู่16อันผมใส่ไปเลยก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยมันทับมันไม่ค่อยดี ผมลืมดูนะ โอเค มันจะทำยังไงอ่ะ ใส่ยากนะครับ โอเค ก็ดูดเลือดเลเวล3ใส่ไปก่อนนะฮะ ทับอันนั้นดีกว่า <laughs> อย่างนี้มันเปลืองจริงๆ การทำ skill level 4มันโคตรเปลืองเลยนะฮะ แต่ผมจะทำแค่พอใช้ก่อนนะครับ อ่ะ ไอ้ลดสเปคนะครับ เราลบทิ้งไปแล้วนะครับ เราก็ใส่สเปคได้เลย เหลืออันนี้อีกอันเดียวนะครับ ถ้าเคลียร์ได้ก็จบ mission นะฮะ เดี๋ยวผมใส่เลือดอีกดีกว่านะครับ speed 10 speed 3เราหายนะฮะ ใส่ไปนะครับ ลดสเปคเราหาย ใส่ลดสเปคอีกนะฮะ เพราะว่าลดสเปคเราเยอะ แต่ทับเลือดเลเวล3อีกแล้ว เหลืออันเดียวนะครับสำหรับเลือดเลเวล3โอเค อย่างนี้ก็โอเคนะ ดูดีเลยสำหรับเลเวล3ทั้งหมด เหลือ up skill นะครับ กับพวกทำลายขีดจำกัด เดี๋ยวเราไปลองกันดูก่อนดีกว่านะฮะ ว่าจะโหดขนาดไหนนะ <laughs> เอรูเรโดเลเวล89 แล้วนะครับ มาเดี๋ยวขอเปิดเสียงเพลงนิดนึงแล้วกันนะฮะ เพื่อจะได้อรรถรสในการรับชม ผมยังลืมส่งใช่ไหมส่งก่อน คู่ต่อสู้ของเราเอาสัก 700,000 ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไล่เลเวลไล่ระดับไปนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะฮะ ตบเด็กแล้ว <laughs> เอาไว้ 4,600 นะฮะ auto โอ้ย ตีคูณ2ทั้งหมดเนี่ย ใช่ปะอันนี้ตีไม่คูณ2นะ อ่ะ ดูท่าไม่ตายนะครับ ท่าต่อสู้ นี่แหละที่ผมบอกว่ามันโคตรเท่นะครับ ที่อยากได้มากๆ ฟัน คือถ้าได้ speed 3มันจะดีกว่านี้นะ แต่ผมกดไม่ได้ไง แล้วตีเซราบีนะครับ คูณ ขอดูคนนี้ก่อนนะ โอเค ตีเซราบีคูณ4ด้วยนะครับ เพราะเป็น skill แมลงด้วย เขามี โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลองดูนะครับ skill แมลง ปึ๊บคูณ4ทีเดียวตายนะ เห็นไหม ตบเด็กก็อย่างเงี้ยแหละครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวลิซาดอนเขาลงมะ เขาลงแล้วนะครับ เราโดนตบ ติดขี้ skill ulti โลด ดาบเลเซอร์ ไม่แดงวะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะไม่ขี้นะฮะ เราต้องเคลียร์กิราติน่าก่อน อ๋อ ไม่แรงเพราะว่าเรา สถานะตาไฟอยู่นะครับ มันก็เลยทำให้ไม่แรงนะฮะ ลองดู โอ้ไม่มีผล <laughs> ลืมไปว่าถ้าต่อสู้ไม่มีผลกับกิราติน่านะครับ เราจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยว ลิซาดอนพ่นว่าไง ยังอยู่ โอเค เลือดเหลือปิ่มหนึ่ง ดาบ อันติ ปึ๊บ เรียบร้อยจันดา <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ มาทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ ให้ดูความโหดของเอรูเรโดนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ See you again นะครับ